หน่วยรักการอ่าน สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็กลับมาพบกับคุณครูอาร์มอีกครั้งแล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องรักการอ่าน จากคลิปที่แล้วที่เด็กๆได้เรียนรู้กับคุณครู เกี่ยวกับความหมายและส่วนประกอบของหนังสือ ซึ่งหนังสือที่คุณครูนำมาเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดู นั่นก็คือหนังสือนิทานเรื่อง กุ๋งกิ่งรักหนังสือค่ะ เอ ว่าแต่มีใครอยากจะฟังนิทานเรื่องนี้บ้างนะ และถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว งั้นเรามาฟังนิทานกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง กุ๋งกิ่งรักหนังสือ เรื่องโดย มนฤดีทองกอย ภาพโดย นพดล กำจรไพศาล กุ๋งกิ่งตัวกลมแก้มใส ยิ้มกว้างทีไรเห็นฟันทุกซี่ กุ๋งกิ่งซุกซนเริงร่า หัวเราะฮ่าฮ่าเล่นสนุกทุกที กุ๋งกิ่งชอบร้องชอบเต้น บางครั้งก็เล่นเกมดูทีวี ทั้งวันเฝ้าดูหน้าจอ นั่งอ้าปากหวอ โอ้โหสนุกดี แต่พอให้อ่านหนังสือ กุ๋งกิ่งตาปรือหลับดีกว่าคลอกฟี่ ตัวหนังสือเยอะแยะมากมาย กุ๋งกิ่งตาลาย ไม่อยากอ่านทุกที ถึงวันเกิดกุ๋งกิ่งดีใจ ของขวัญชิ้นใหม่จากคุณแม่แสนดี พอแกะดูรู้ว่าเป็นหนังสือ กุ๋งกิ่งร้องฮือไม่อยากได้เลยนี่ แม่บอกหนังสือสนุกนะลูกจ๋า กุ๋งกิ่งทำท่าไม่รู้ไม่ชี้ คืนนั้นฝันเห็นหนังสือเล่มใหญ่ ตัวอักษรวิ่งไล่หนีเร็วหนีหนี วันหนึ่งไปหาเพื่อนที่บ้าน เห็นเพื่อนนั่งอ่านนิทานสนุกดี กุ๋งกิ่งชอบอกชอบใจ กลับบ้านเร็วไว แกะของขวัญทันที โอ้โห หนังสือแสนสวย มีรูปสัตว์ด้วย เหล่าแมลงใจดี กุ๋งกิ่งรีบเปิดอ่านดู อาหาโอ้โห นิทานสนุกดี กุ๋งกิ่งอ่านหนังสือทั้งวัน นิทานสุขสันต์หลับสบายฝันดี ฝันเห็นเพื่อนสัตว์มากมาย เจ้าหญิงเจ้าชาย เล่นกันเต็มที่ คุณแม่ชวนไปซื้อหนังสือใหม่ กุ๋งกิ่งดีใจยิ้มสดใสทันที ร้านหนังสือมีนิทานหลากหลาย สนุกถูกใจรูปสวยดีดี กุ๋งกิ่งมีหนังสือมากมาย อ่านแล้วสุขใจ อ่านได้อ่านดี อ่านหนังสือช่างแสนสนุก อ่านแล้วมีความสุข ทุกทีทุกที มาล้อมวงอ่านหนังสือด้วยกัน แลกเปลี่ยนแบ่งปัน รักใคร่สามัคคี อ่านหนังสือแล้วสนุกจริงๆ รู้ไหมกุ๋งกิ่งรักหนังสือจังเลย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานที่คุณครูเพิ่งเล่าจบไป สนุกไหมคะ แล้วเด็กๆล่ะคะ รักหนังสือเหมือนกับกุ๋งกิ่งหรือเปล่า ในตอนแรกกุ๋งกิ่งก็ไม่ชอบหนังสือเลยใช่ไหมคะ และยิ่งเมื่อรู้ว่าคุณแม่ซื้อหนังสือให้เป็นของขวัญวันเกิด กุ๋งกิ่งก็ยิ่งเสียใจ แต่เมื่อกุ๋งกิ่งได้ไปอ่านหนังสือนิทานกับเพื่อน ความคิดของกุ๋งกิ่งก็เปลี่ยนไปค่ะ เพราะกุ๋งกิ่งพบว่าในหนังสือนิทาน นอกจากจะมีเรื่องราวสนุกๆให้ฟังแล้ว ยังมีภาพการ์ตูนสวยๆให้ดูด้วยนั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆล่ะคะ มีหนังสือนิทานเหมือนกับกุ๋งกิ่งหรือเปล่า เด็กๆคะ หนังสือนิทานของกุ๋งกิ่ง และหนังสือนิทานของเด็กๆ ก็คือหนังสือภาพค่ะ แล้วหนังสือภาพคืออะไร วันนี้เราจะมาหาคำตอบไปด้วยกันค่ะ
หนังสือภาพคือหนังสือที่ใช้ภาพในการสื่อสารเป็นสำคัญค่ะ แต่ละหน้าจะมีภาพประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และมีตัวหนังสือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หรืออาจจะไม่มีตัวหนังสือเลยก็ได้นะคะ และหนังสือภาพจะช่วยดึงดูดความสนใจ และทำให้เด็กๆเปิดใจอยากเรียนรู้ในเรื่องนั้นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
เด็กๆ คะ แล้วเด็กๆ รู้ไหมว่าหนังสือมีหลายประเภทมากๆเลย ในกิจกรรมต่อไป เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของหนังสือที่เด็กๆควรรู้จักกันค่ะ และถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว งั้นเราไปกันเลยค่ะ
ประเภทของหนังสือที่เด็กๆควรรู้จักมีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง หนังสือประเภทสารคดี คือหนังสือที่เราใช้อ่านเพื่อหาความรู้หรือข้อเท็จจริงในเรื่องราวต่างๆ เช่น ตำราเรียน หรือแบบเรียนต่างๆนั่นเองค่ะ สอง หนังสือประเภทบันเทิงคดี เป็นหนังสือที่เขียนขึ้นจากจินตนาการ และเอาไว้อ่านเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลิน เช่น นวนิยายหรือเรื่องสั้นค่ะ สาม หนังสือประเภทสิ่งพิมพ์ หรือหนังสือพิมพ์ เป็นสิ่งพิมพ์ชนิดหนึ่งที่จะเผยแพร่ตามกำหนดเวลา เพื่อเสนอข่าวหรือเหตุการณ์ในเวลาที่ใกล้เคียงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง เนื้อหาจะประกอบด้วย ข่าว บทวิเคราะห์ บทความคิดเห็น หรืออื่นๆค่ะ และสุดท้าย หนังสือประเภทวารสาร คือสิ่งที่ออกเป็นรายประจำ เนื้อหาส่วนใหญ่จะเป็นด้านวิชาการ การให้ความรู้ต่างๆ เช่น วารสารที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและการปฏิบัติตนให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะ
และแน่นอน หนังสือก็มีอยู่มากมายหลากหลายประเภทค่ะ บางประเภทเด็กๆอาจจะยังไม่รู้จัก หรือบางประเภทเด็กๆอาจจะรู้จักและคุ้นเคยเป็นอย่างดี เช่นหนังสือนิทานนั่นเองค่ะ แต่ไม่ว่าจะเป็นหนังสือประเภทใด ก็ล้วนแต่จะมีประโยชน์ทั้งต่อเด็กๆ แล้วก็พวกเราทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว คุณครูอามขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
กิจกรรมหลังการเรียนรู้ หนึ่ง ให้เด็กๆเลือกหนังสือนิทานที่ตนเองชอบหรือรู้สึกประทับใจมาหนึ่งเรื่องค่ะ สอง อัดคลิปวิดีโอบอกเหตุผลที่เด็กๆเลือกนิทานเรื่องนี้ จากนั้นส่งคลิปวิดีโอมาทางไลน์กลุ่มนะคะ